อันนี้อะไรนะพี่
ฮะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ถุงมือ
ใช่หรือเปล่า
ถุงมือซื้อมาจากไหนเนี่ย
ถุงมือเนี่ย
ฮะ
ถุงมือซื้อมาจากร้านแม่เนือง เป็นถุงมือแมวกวัก
ถุงมือแมวกวักด้วย
ใช่แล้ว
แต่กลิ่นไม่ได้
กลิ่นมันไม่โอเคนะพี่
ข้ารู้แล้ว
อะไรพระเจ้าค่ะ
ว่ากลิ่นไม่ต้องประสงค์มาจากใคร
มาจากใครพระเจ้าค่ะ
มาจากถุงมือข้าเองว้าย โอ้โห ลิเกคนไหนวะใส่ถุงเท้าไปเหยียบขี้มาเนี่ย ไม่รู้เลยเข้าไปก็ใส่มาเลย
ถุงเท้าใครนะพี่
ฮะ
ถุงเท้าใครขาดหมดแล้วนะ
เจเด็ด
เจเด็ด
โอ้โหหยุดก่อน
พระเจ้าค่ะ
อยู่ตรงหน้าพระพักตร์ เดี๋ยวยังทำไม่เล่นอีกเลย
เก้ากระหม่อม ขอพยโทษพระเจ้าค่ะ
เจ้ามีนามว่าอะไร
เก้ากระหม่อมมีนามว่าทรงกฎพระเจ้าค่ะ
สงกฎ ทรงกฎอยู่นี่ เจ้ามากับใคร
มากับน้องสาวพระเจ้าค่ะ
มากับน้องสาว น้องสาวชื่ออะไร
ชื่อนันทพรพระเจ้าค่ะ
นำมาขึ้นเฝ้า
ไปเร็วขึ้นเฝ้าขึ้นเฝ้าขึ้นเฝ้า
ชื่ออะไร
ชื่อนันทพรไหมคะ
เป็นอะไร
เป็นเมียไม่นันทพร
ตาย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 
โอ้โหไม่ได้มั้งพี่
ทหารจับมันไปประหารตายแน่
นี่ได้แน่เลยพี่
ไปซ้อมพาไปซ้อมดูฉันนี่
เธอมานี่เธอมานี่ เธอต้องบอกดิบอกดีๆว่า
พี่ก็ดูดิดุอย่างเงี้ย
อย่าตกใจสิพี่ยังไม่ตกใจเลยเห็นไหม
นี่รอดูเนี่ย เขาเฝ้าข้า อยากจะถามเจ้าทรงกฎซะเหลือเกิน
พระเจ้าค่ะ
ไอ้หมอกไปไหน ไอ้หมอก
หมอก
ไอ้หมอกไปไหน
ไม่ทราบพระเจ้าค่ะ
ไอ้หมอกอยู่ไหน
พี่ก็เป็นนั่นแหละ
อ้าวลืมซะแล้ว
แหม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไอ้หมอก พระเจ้าค่ะ มากับใคร มากับน้องพระเจ้าค่ะ พาน้องมึงขึ้นเฝ้า ได้พระเจ้าค่ะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็พาขึ้นเฝ้า พาน้องขึ้นเฝ้าเดี๋ยวนี้ เอ๊ะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เล่นกลับกันแล้ว
เล่นกลับ
พี่เล่นกลับกันแล้ว
กลับแล้วเหรอ
ใช่
เอาใหม่
เจ้าไปอะไรเอาน้องอะไรมา
ขึ้นเฝ้า ชื่ออะไร
ชื่อชอนตะวันไหมคะ
เป็นอะไรไก่บอก
เป็นน้องสาวไหมคะ
โอ้โห
โอ้โหเธอดูสิเนี่ย
พี่ก็ฉันกลัวนี่
โอ้ยแกรดแกรดแกรด
ปฏิแก๊สอีกแล้ว
ตายแน่
ไม่จับ
ตายแน่
โอ้
ตายแน่แน่
งั้นฉันขอใหม่ได้ไหมขอใหม่ได้ไหม
ใหม่พี่
ผมก็ขึ้นเฝ้า
ก้าวกระหม่อมทรงกฎถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
มากับใคร
มากับน้องสาวพระเจ้า
พาน้องสาวขึ้นเฝ้า
ได้พระเจ้าค่ะเร็วขึ้นเฝ้าขึ้นเฝ้า
ชื่ออะไร
ชื่อนันทพรไหมคะ
มาจากไหน
มาจากป่าไหมคะ
เป็นอะไรกับไอ้ทรงกฎ
เป็นเมียเป็นน้องสาว
ตายตายตายชื่ออะไร
โอ้
ชื่อชอนตะวันไหมคะ
มาจากไหน
มาจาก ป่าไหมคะ
เป็นอะไรไก่หมอ
เป็นน้องสาวไหมคะ
โอ้โห
เธอดูสินะ
นี่อย่างนี้เขาถึงจะรอดเอาอย่างนี้ดีกว่า
โอ้พี่ฉันตื่นเต้นนี่
โอ้ย
ฮะถ้าอย่างนี้ยังไงตายแน่ๆเลย
พี่เหมือน พี่สมจริงเลย
เออเอาอย่างนี้ดีกว่าไปขึ้นเฝ้าระหว่างทางก็ค่อยๆซ้อมกันไปถึงนู่นอาจจะดีเองก็ได้